สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ สัญญาณเชือดประยุทธ์กระหึ่ม นายกรัฐมนตรีในอดีต ส่งสัญญาณแรง มันอยู่ที่จิตสำนึกของคน จากกรณีอานันท์ชี้คนที่จะบริหารประเทศต้องเป็นคนรุ่นใหม่ จะนำความคิดเก่าๆมาใช้ไม่ได้แล้ว ผู้ใหญ่หรือคนมีอำนาจต้องทำความเข้าใจกับคนรุ่นใหม่ ติงการเรียกร้องปฏิรูปสถาบัน บางครั้งก็มันปากหลงละเริง หนุนแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้โทษเบาลง เหลือโทษทางแพ่ง มีผู้รับผิดชอบชัดเจน ไม่ใช่ใครก็ฟ้องได้ แกล้งใครก็ได้ นายอานันท์ปันยารชุน อดีตนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ช่อง ยูทูบ สภาที่สาม ถึงคนรุ่นใหม่ที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย รัฐบาลควรจะฟังหรือมีทางออกอย่างไร ว่ารัฐบาลมองถึงอนาคตด้วย คนแก่อย่างผมต้องรู้ว่าเวลาของเรามันหมดไปแล้ว ความจริงแล้วคนอย่างรุ่นของผมมันต้องอยู่ข้างนอกเวที ซึ่งเราอาจจะออกความเห็นนอกเวทีได้ แต่คนที่จะบริหารประเทศต้องเป็นคนรุ่นใหม่แล้ว ส่วนคนรุ่นใหม่จะมีอายุเท่าไหร่นั้นก็ตาม แต่ต้องเป็นคนที่มีความคิดใหม่ๆ จะนำความคิดเก่าๆมาใช้ไม่ได้แล้ว อย่างผมมีทั้งลูกมีทั้งหลานและมีทั้งเหลน ลูกของเราก็สอนอย่างหนึ่ง คือมีความเห็นอย่างหนึ่ง หลานอีกอย่างหนึ่ง ส่วนเหลนผมสามขวบ สามารถพูดโต้กับคุณทวดได้แล้ว เขามีวิธีคิดของเขาโอเคมาก เนื่องจากเขาเป็นเหลนเราจะทำอะไร อาจจะเป็นสิ่งที่น่ารักน่าดูตลอดไป แต่ถ้าเราบอกว่าเด็กคนนี้ทำอะไรขวาง ไปขวางเขาก็ไม่ได้ นายอานันท์กล่าว เมื่อถามอีกว่าคนรุ่นเก่ามองว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เคลื่อนไหวเรียกร้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องที่สุดโต่งเกินไปหรือไม่ อดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเพ้อฝันบางกรณีก็มีเหมือนกัน วาทะทำให้หลงระเริงไป มันๆกับการพูดก็เลยอาจจะเลยเถิดไปบ้าง แต่คิดว่านั่นไม่ใช่เรื่องแปลกหรือของเสียหาย แต่มันต้องการความเข้าใจถ้าเห็นว่าสุดโต่งเราก็อย่าไปยุ่งกับเรื่องสุดโต่งเราต้องหาทางประนีประนอมกัน คือต้องคุยกัน แต่ถ้าจะมาตั้งหน้าตั้งตาไม่คุย หรือพูดกันไม่รู้เรื่องไม่คุย จะบอกว่าเด็กพวกนี้จะรู้ดีได้อย่างไร ไม่เคยปกครองประเทศ จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ หรือถ้าบอกว่าผู้ใหญ่พวกนี้พูดกันไม่รู้เรื่องเลย ทำอะไรก็ไม่เป็น ก็ไม่ได้อีก ทุกคนมีทั้งส่วนดีและไม่ดี ก็ต้องคุยกัน ซึ่งผมเคยพูดว่าผู้ใหญ่ต้องเห็นใจเด็กมากกว่า หรือคุยกันแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ หลายสิ่งหลายอย่างผู้ใหญ่ก็ต้องให้เด็ก หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ คนที่มีอำนาจ คนที่มีอาย อยู่ในฐานะที่จะแสดงความเห็นอกเห็นใจได้ง่ายกว่า แต่คนที่ถูกตัดสิทธิ์ต่างๆมาโดยตลอด คนที่เกิดมาในสังคมที่มีความเดือดร้อน เอาเปรียบซึ่งกันและกัน เขาเป็นผู้เสียมาตลอดชีวิต นายอานันท์กล่าว เมื่อถามว่าถ้ามองถึงปัญหาความขัดแย้งในมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จะมีทางออกอย่างไร นายอานันท์กล่าวว่าส่วนตัวของผมไม่มีปัญหาที่จะมีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่อาจต้องมีการปรับปรุงบางอย่าง จะมีการปรับคำพูดนั้นโอเค ผมไม่คิดว่าโดยทั่วไปต่างประเทศหรือหลายประเทศที่เขายังมีกฎหมายนี้ใช้อยู่ เขาไม่ถือว่ามันเป็นอาชญากรรมแต่ส่วนมากเขาจะฟ้องในเรื่องทางแพ่ง หลายประเทศที่ปกครองโดยมีพระเจ้าแผ่นดิน อยู่ภายใต้กฎหมาย อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ หรือบางประเทศมีแล้ว เขาไม่นำมาใช้เลย แต่ประเทศที่ยังนำมาใช้อยู่ พยายามทำโทษให้เบาลงไป นอกจากนี้ในปัจจุบัน มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ใครฟ้องก็ได้ ผมอยากจะแกล้งคุณ ผมบอกว่าคุณพูดอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วผมไปรายงานตำรวจ ถ้าตำรวจไม่ทำอะไร ก็จะถูกกล่าวหาว่าไม่ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจก็ต้องจดบันทึกเอาไว้ เขาก็กลัวว่าถ้าไม่ดำเนินการอะไร อาจมีปัญหาของตัวเอง และก็เสนอขึ้นไปเรื่อย จนไปถึงจุดยอดสุด ก็มีการสั่งฟ้องบางกรณีที่สั่งฟ้องนั้นต้องเรียกว่ามันโง่เง่า ตรงนี้คือเรื่องของการใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายนี้จะอยู่ต่อไป ก็ต้องระบุให้ชัดว่าใครเป็นคนจะสั่งให้สอบสวน สั่งให้ดำเนินคดีขึ้นสู่ศาลได้ สมมุติอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรี หรือเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรียุติธรรมต้องมีคนรับผิดชอบทางด้านการเมือง แต่อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสถาบัน อย่าไปแตะต้องสถาบันเลย อย่าไปดึงสถาบันลงมาอยู่กับเรา สถาบันต้องอยู่เหนือกว่ากฎหมายธรรมดาอยู่แล้ว ที่ผ่านมาผมได้ประสบกับชีวิตส่วนตัว สถาบันไม่มายุ่งเรื่องการเมือง ฉะนั้นเมื่อเราอย่าเอาการเมืองไปเข้าสู่ในวัง ต้องยกวังขึ้นมา อดีตนายกรัฐมนตรีกล่าว ถามถึงกรณีคณะรักษาความสงบแห่งชาติเมื่อตอนรัฐประหารที่ผ่านมาเหมือนกับว่าน่าจะอยู่ได้ไม่นานแต่ไปไปมาๆก็อยู่ได้แปดปีมีเสียงเรียกร้องให้นายกลาออกแต่พลเอกประยุทธ์ก็ยังอยู่มาได้สะท้อนอะไรถึงสังคมไทยทั้งที่การบริหารงานล้มเหลวมากมายนายอานันท์กล่าวพร้อมหัวเราะว่าเรื่องนี้คุณต้องไปถามนายกประยุทธ์เองเมื่อถามอีกว่าบางคนเทียบกับพลเอกสุจินดาคราประยูรแต่พลเอกสุจินดากลับโดนว่ามาจนถึงทุกวันนี้นายอานันท์กล่าวว่าคุณสุจินดาเขายังมีความละอายอย่างตอนเกิดเหตุการณ์พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ท่านทรงเรียกคุณจำลองศรีเมือง และพลเอกสุจินดาเข้าไปในวังและท่านทรงขอว่าอย่าสู้รบกันนะ เพราะประชาชนเสียหาย ประชาชนตายไม่มีใครชนะ ท่านพูดแค่นั้น ในหลวงไม่ได้บอกว่าให้ลาออก แต่ทั้งสองคนแสดงความเข้าใจว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น ในหลวงท่านไม่ได้ทรงบอกว่าพวกคุณต้องลาออกไป เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จิตสำนึกของคนเมื่อถามว่าเสียงเรียกร้องรัฐบาลก็เยอะ ตามหลักการแล้วถ้าเสียงเรียกร้องมากๆ นายกควรจะพิจารณาตัวเองอย่างไร อดีตนายกกล่าวว่าไม่รู้ แต่ถ้าดูที่ต่างประเทศ เขาลาออกกันง่ายๆ มีเรื่องอะไรที่บางครั้งไม่ใช่เรื่องที่พิสูจน์ได้ด้วยซ้ำ ในฐานะนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรี ถ้ามีการกล่าวหา หรือเรียกร้องว่ามีการเกิดความสงสัยอย่างมาก เรื่องของบุคลิกของตัวเอง หรือนโยบายมันอยู่ที่ผู้นั้นจะใช้วิจารณญาณ ในต่างประเทศส่วนใหญ่จะลาออก เมื่อประสบกับคำถามในเรื่องบุคคลที่เหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการข้างหน้าอันใกล้ ว่าควรมีคุณสมบัติอย่างไร คำตอบจากอดีตนายกรัฐมนตรีสามคน ไม่ว่าจะเป็นนายอานันท์ปันยารชุน นายทักษิณชินวัตร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีคำตอบที่เป็นบทสรุปตรงกัน ทั้งสามต่างปฏิเสธว่ายุคของตนได้ผ่านพ้นไปอย่างสิ้นเชิง ขณะเดียวกัน ด้านหนึ่งต่างฟันธงว่าอนาคตประเทศควรอยู่ในมือของคนรุ่นใหม่นายอานันท์ปันยารชุนอาจเป็นคำตอบแบบปลายเปิด คือไม่ได้ตรึงอยู่กับอายุหรือวัย แต่ขึ้นอยู่กับมีความคิดใหม่หรือไม่ ขณะที่นายทักษิณฟันธงอย่างเฉียบขาดว่าหมดเวลาของคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์อย่างสิ้นเชิง หมายถึงการปฏิเสธโอกาสของคนรุ่นเดียวกันกับตนบทสรุปของอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสามจึงสำคัญอย่างยิ่ง เป็นความสำคัญที่ไม่เพียงแต่ลากเอาพลเอกประยุทธ์ลงมาอยู่ในเวทีแห่งการเปรียบเทียบแต่ยังเป็นคำถามไปยังบรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองด้วย คำว่าคนรุ่นใหม่ตามแนวทางของสามอดีตนายกรัฐมนตรีได้ชูขึ้นและกลายเป็นประเด็นวาระแห่งชาติโดยอัตโนมัติ ด้านหนึ่งทำให้ต้องมองไปยังอนาคต จะประจักษ์ในเส้นทางแห่งอนาคต จำเป็นต้องมองปัจจุบันแบบวิพากษ์อย่างตรงไปตรงมาปัจจุบันที่นี้กินความตั้งแต่หลังรัฐประหารกันยายน สี่เก้า ต่อเนื่องมายังรัฐประหารพฤษภาคม ห้าเจ็ด สะท้อนผ่านยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์ คำถามคือสังคมยังเรียกร้องต้องการผลงานเห็นได้จากการบริหารบ้านเมืองผ่านยุครัฐประหาร สี่เก้า ห้าเจ็ด หรือไม่อย่างไร จะถือว่านี่คือปฏิมาและความต้องการแท้จริงของรัฐไทยคำถามนี้ไม่ได้มีต่อคนรุ่นอาวุโสที่มีประสบการณ์เท่านั้น แต่ยังหมายถึงคนรุ่นใหม่ที่ต้องมีชีวิตอยู่ยาวนาน ย่อมมีพลเอกประยุทธ์เป็นตัวตั้ง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ